ให้พูดถึงการเล่นไทย LPGA ทัวร์ในฤดูกาลนี้นะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ
ก็ 9 แมตช์ที่ผ่านมานะคะที่จัดขึ้นในไทยก็ รู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้นนะคะที่ได้มาฝึกซ้อมได้มาเล่นในไทย
ก็การคว้าแชมป์มา2รายการในทัวร์ มีความเชื่อมั่นให้กับตัวเองมากขึ้นมากน้อยขนาดไหน
ก็สร้างความมั่นใจได้เยอะขึ้นค่ะเพราะว่า แบบว่าเราเห็นผลที่เราตั้งใจฝึกซ้อมมาว่าแบบเราทำอย่างนี้แล้ว process มันแบบเป็นยังไงแล้วผลมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับแล้วส่วนรายการสุดท้ายเนี่ยครับมาสเตอร์นะครับ วางแผนไว้อย่างไรครับ
ก็พยายามทำให้ดีที่สุดอะค่ะที่ฝึกซ้อมมา ส่วนมากจริงๆแล้ว ตัวเพนเองจะเน้นเรื่องความคิด มากกว่าถ้าแบบเราลงไปเล่นแล้วมีความสุขเราคุมสติตัวเองได้เราโฟกัสกับกอล์ฟได้อันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแล้ว
ฝากถึงแฟนๆให้เชียร์ หน่อยครับ
ก็ฝากแฟนๆนักกอล์ฟทุกคนนะคะช่วยเชียร์ตัวหนูแล้วก็กอล์ฟสาวไทยทุกคนด้วยค่ะ